New Holland TT 3.50 นะอ่ะเรามีหลายเกรดหลายราคาให้ลูกค้าได้เลือกกันเลยนะครับ คันนี้อยู่ที่ 395,000 บาทนะสำหรับคนที่งบประมาณไม่เยอะนะครับอ่ะอันนี้เป็นรถปี 66 นะครับ ยางสวย 4 เส้นนะมีด้านหน้ามีผานหลังนะครับอ่ะเก็บงานรวมๆ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับ ในราคา 395,000 บาทนะ ใครสนใจใครอยากได้ 094-706-4430 นะครับ TT 3.50 Plus นะครับ 395,000 บาทอยากได้สวยๆนะครับ เราก็เลือกเอาใหม่ๆนะ เลือกใหม่ๆเสี่ยอ้วนจะมีเข้ามาอีก 5 คันนะครับ TT 3.50 นะเสี่ยอ้วนเปิดราคาใหม่นะครับ ราคาน่ารักเลยนะครับ460,000 490,000นะครับ460,000 490,000แล้วก็ 390,000นะสำหรับคันนี้นะครับ นางงาม 5 เมตร <laughs> คือเรายังไม่ได้เก็บงานนะครับยังไม่อยากซูมใกล้ๆนะFC บางท่านก็บอกว่าอยากเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนก็อ่ะอันนี้ก็ดูประมาณนี้ก่อนนะครับเขาจะดูสวยนะถ้าซูมใกล้ๆเขาก็จะเป็นรถที่เป็นเกรด B นะครับ1,600 ชั่วโมงชั่วโมงงานอยู่ในงบประมาณลูกค้าก็ซื้อได้นะครับ 395,000 บาทเองนะครับ 0947064430 นะใครมีงบประมาณที่เยอะกว่า 390,000 เราก็เลือกเอาเกรดB บวกเกรด A นะครับB บวกเกรด A ก็จะสวยๆขึ้นนะครับเข้ามาใหม่อีก 5 คันนะย้ำนะFC ที่หาอยู่นะครับ TT 3.50 พัดนะครับที่มีอยู่ในร้านก็ยังสวยอยู่นะแล้วก็จัดโปรนะครับรถที่จะจัดโปรก็ยังเหมือนเดิมนะครับ TT 3.40 นะ 3.40ขนาด 40 เหล็กมาที่ตัวใหญ่ๆนะครับ395,000 บาทนะครับแล้วก็ TT 2.50 ราคาเดียวกันเลยโปรเดียวกันเลย 395,000 บาทนะครับเป็นโปรที่ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยสำหรับคนที่อยากได้รถที่สภาพค่อนข้างใหม่ และเป็นแบรนด์ Ford เป็นแบรนด์ New Holland ด้วยราคาดีด้วยนะครับอย่างคันนี้ก็ 700 ชั่วโมงงานนะครับปรับราคาลงมาให้เยอะเลยนะครับ 395,000 บาทนะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอยากได้รุ่นไหน อยากได้สภาพไหนนะครับ อยากได้เครื่องอัดฟางเครื่องอัดฟางก็มีนะ 155,000 บาทนะครับ 155,000 บาทนะครับ ขายนะครับ เป็นโปรอยากขายนะครับ เครื่องอัดฟางก็ขายเดี๋ยวมาเลยฤดู <laughs> ใกล้ถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้วมียังไงก็จะขายให้หมดเลยนะครับแล้วก็ L4018 นะครับเราก็ขายนะครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ นี่ L4018 ล้วนๆเลยนะครับ มีหลายราคาหลายสภาพ คันนี้ 350,000 350,000อันนี้350,000 280,000นะครับ มีทุกราคาเลยนะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือ 2 ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้คันไหน อยากได้สวยๆอยากได้สภาพไหน อยากได้ซุปเปอร์สวย <laughs> โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ เรามีรถแทรกเตอร์มือ 2 ให้เลือกมากกว่า 100 คันนะครับ สนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าครับ